ถ้าไม่รู้จักมันก็จะขอดูนะเนี่ย
ไหทองคำนำเข้า สาวแหล่บ้านนา ลุงสง่ากับเซียนเหลอ ขอเสียงแน่จ้า
สาวแลอยู่สายสาวแลอยู่สาย สาวแลโอ้สาวแลบ้านนา ตาหวานได้พบน้องเดินนาง สาว
สบายดี
สา โอ้สาวแลบ้านนาเจ้าสวย วัน พอ ฝากเงินทองฝากให้โปรดสงสารปราณี ใจ จากบ้านนา มาหาน้องยังปากของความงามให้สดใส อยากแต่น้องคนดี บ่เห็นใจเรื่องนี้ว่ายากจน คนบ่ มี โอ้ไทยบ้านเฮา ไอ้จะหาเงินทองมาขอแต่งรอแต่เอาทองจะไปขอ ให้น้องคนดี สบายดี รอน้องคงรอวันหน้า
วัน ขอบใจขอบใจเด้อ ขอเสียงสาวแหล่ได้เด้อ
สบายดีนะสบายดีนะ เฮ้ยดีใจหลายดีใจหลาย
สบายดีเด้อสบายดี
มาพบวันนาวเจอสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา สาวหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญ ในงานผ้าป่า สามัคคี
โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่นอยากมาจากวันเพ็ญ โอ้แห่งสี ไอ้ขอฝากน้องฝากไว้ โอ้สงสารลานีและเห็นใจ ขอมือหน่อยเด้อข้างหลังขอมือหน่อยเด้อ
มาหาน้อง มาขอความหา ให้สดใส ยามแต่น้องคนดี บอกเห็นใจ หรือว่าอายยากจน คนบ่ มี
อายจะหาเงินทองมาขอแต่งมาดอกแพงหลายพอ ไปขอ ให้น้องคนดี หักน้องน้องรอวัน วัน ขอบใจขอบใจเด้อ
เอาโยกซอยกันพี่น้อง
ขอบใจขอบใจสบายดีนะพี่น้องฝั่งเรา สบายดี แม่ แหล่อยู่ ก่อนไหน 1,000เด้อ นกเขานกเขาเอานกเขามาขายพี่น้องก่อน ก่อนได้เด้อ โอ้
บ่ซื้อนกเขาบ่ให้คนบ่ลอยมาขายนกเขา มันคันบ่อยู่บ่เศร้า มันคันบ่อยู่บ่เศร้าอยากให้น้องสาวซื้อซอยอายแน่
อายเป็นผู้บ่าวต่างแดน ยังบ่มีแฟนผู้สาวก็เลี้ยวแล บอกขายนกเขาจนว่านา
แดง นอกไก่นกเขาโจก็ได้แล้ว ใจไอ้แน่
แล้วแค่กับอาจารย์มันจะตายแล้ว
สาวคน ไทย นกเขาของไอ้ตัวผู้ มันขันทุกรูยามเห็นโตแม่ นกเขาก็ลายขันเสียงดกแท้แท้ นกเขาก็ลายขันเสียงดกแท้แท้ แดงเลี้ยงลูกแค่เสือเอาไว้ แนว อ้าว
โอ้ เดโน เอ้ยน้องสาวคนไทย เอ้ยน้องสาวคนไทยเสือนกเขาด้วยไอ้แน่นกเขาแดงมันไว้แน่เสือไว้แน่เสือไว้เดียวเสือไว้แน่เสือไว้เดียว ขอบใจนะขอบใจขอบใจ
ที่สอนไม่น่าจะยังไม่น่าจะกลับน่าจะอยู่แถวนี้แหละ
คนเดือนบ่มีคู่ให้ซื้อนกแต่เขา เอาไปขันมันยามเหงา เด้อยามเหงา มีนกแต่เขาขันตะเศร้าจนหอดคำขันตะคำจนสอดแจ้งอย่านั่งน้องนั่งนายแดงนั่งน้องนายแดงขอบใจเด้อ
เอาบ้านไกลเงินบ่หลายมาขายดอกเรา ข้าเก่าของที่พ่อให้มา ยังมีเวลาว่างไปต่อน้องเขาอยู่นะ เป็นสินค้าเลยมาฝากน้องเขา ไม่มาพบเจ้าเขาหา
ขอบใจและขอบคุณหลายๆเด้อพี่ๆน้องๆเด้อ ผู้บ่าวผู้สาว ทั้งอ้ายทั้งเอื้อยใจดีมันก็จะผู้สุขคน
โอ้ เดโน เอ้ยน้องสาวคนไทยเอ้ยน้องสาวคนไทยเสือนกเขาซอยไอ้แน่นกเขาแดงมันเป็นลูกแม่ซื้อไว้แน่ซื้อไว้เดียวซื้อไว้แน่ซื้อไว้เดียว
ทางเมืองบ่มีผู้ให้เสียน้องแต่เขาเอาไปขันมันยามเหงา เด้อยามเหงา สอนน้องแต่เขาเอาขันตะเท่าจนหอดคำขันแต่คำจนสอดแจ้งอย่าล้างน้องนางนายแดงนางน้องนายแดง
เอาบ้านไกลเงินบ่ได้มาขายดอกเรา ข้าเก่าของที่พ่อให้มายังมีเวลาว่างไปต่อน้องเขาอยู่นะ เป็นสินค้าให้มาฝาก ไม่มาพบเจ้าเขาหา เสียงคนมักมวนได้แล้ว วันนี้จัดให้มาเลยจนสอดแจ้งไปอยู่ร่วมกัน เดี๋ยว
เจ้าเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อโอ้ไทยบ้านนาวัง เอามอบให้สาวลักซี่นะ
ขอเสียงพี่น้องสปปลาวอีกแล้ว
ก้อนซอยก้อน
ขอบใจขอบใจนะ ขอบใจจ้า น้องแสงดาว สาวบ้านนา ที่แม่มาเข้ามา เสียงมาแววของเขาไทย สาวและเสียง
เอาก้อนก้อน
สื่อแสงดาว
ผู้ไม่คอยหมายน้อยกับบ่มี
แอลเด้อแอลเด้อ
รู้ดีว่าเจ้านี้นำบ่าว หัวใจอายมันปวดเจ้าเจ้า เนียมบ่าวกาวกับบ่เห็น ครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเด้อขอบใจเด้อ
ป่านนี้น้องที่มามาจวบถึงมาจวบสาวที่ทางน้องเว้น อยู่บ้านนาให้เก็บใจ บัดนี้เป็นสาวเบอร์
น้องแสงดาวเจ้าอย่าลืมแฟนเก่าใคร
ออกไหนโอ้ยเอาไปเนาะ
สิเว้าใครสิว่า บ่ดี ให้ยังหา
จ้า
นักห่วงเต็มที่ ฮักที่ที่คือสิขาดใจตาย อ้าว โอ้ย ถึกแน่บ่ถึกแน่จะว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ม่วนกันไปเรื่อยๆม่วนกันไปเรื่อยๆ
โอเคเข้าใจ พิเศษพิเศษพ่อไปพี่น้องโอ้ทุกคนทุกคนเด้อ ข้างหน้าข้างหลังเนาะ ผู้อยู่ข้างหลังก็ยกมือแน่แอวอ่อนนะ ป่านนี้น้องสิมาพ่อมาจวบถึงมาจวบสาวที่ทางน้องเว้น อยู่บ้านนาให้เก็บใจ บัดนี้เป็นสาวเบอร์สี่
น้องแสงดาว ลืมแฟนเก่าใครสิเว้าใครสิว่าบ่ดี ให้ยังหานักห่วงเต็มที่ ฮักที่ที่คือสิขาดใจตาย ดีใจหลาย ดีใจหลายดีใจแห้งเด้อพี่น้องเด้อ เอาก้อนให้สง่าเสียงเบอร์เบิ่งนะพี่น้องเนาะ
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ ขอเสียงลูกสาวหลาได้เด้อ พิเศษพิเศษลูกสาวหลาลูกชายหลาเด้อ พี่น้องบ้านไหนเนี่ย พี่น้องบ้านไหน โอ้สาวลาตั้งมางามแท้ละน้อง นวลละออยากขอเคียงคอ เป็นสายไอสิเป็นผู้หอ หัวคอสมปองดังไฟ
บอกฮักแม่ อยากเดินควงก็ยังเธอไป จากไหน คิดสงสารเรื่องฮักกัน ไว้สิทั้ง
เอาไหนเอาไหน เอาบ่น้องมาดังหอมจังไงพ่อตาแม่นายลูกเป็นลูกเคยลาของลังก็ได้แทนเป็นไทยไทยนาเรียกนักการ ก็ต้องเห็นกำไร
เจ้าลาบอกฮักแม่ก็โห อยากเดินควงก็ยังถึงไป เอาไม่เป็นอย่างไรจัง โอ้ยเนาะ เอาใจแน่สิไปด้วยกัน เอาดีใจเด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจและขอบคุณหลายๆพี่ๆน้องๆเบิ้ลสุขๆทุกคน
พี่น้องถ่ายรูปกับไอ้สง่าก็หลงเพลง
เศร้าลาก็ฮักแม่ก็พู อยากเดินควงก็ยังถือไม่ จังใจจังคิดสงสารเรียกนักการมาไว้สิทั้ง
เอาบ่น้องมาดังหอมยังไงพ่อตาแม่นายลูกเคยลาบอกลังก็ได้แทนเป็นไทยไทยนา ก็ต้องเห็นกำไร
เศร้าลามันมาคน พี่น้องในห้องว่าหัวเอาใจ ลูกสาวลา บ่ต้องใส่ แทนไผใดขึ้นสวรรค์ เจ้า ถ่ายเอาแล้วเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆ แต่สายโทรศัพท์ถ่ายรูปร้องเพลงกับบทเถิดบัง
จังหน่อยขึ้นมาฝายอยู่เทิงเด้อ
เอาบัดนี้
จังหน่อยขึ้นมาฝายด่างอยู่เทิงเด้อ
ให้พี่น้องถ่ายเอาเลยเด้อกับทีมงานและเสาแหล่
เดี๋ยว
สง่าเสมอเนาะ จะหน่อยสิบทัวถึงกันว่าไม่แต่ถ่าย
เอาสิ พี่น้องผู้มาซื้อบัตรมาเบิงอย่าพึ่งพระกันทายลูกเด้อ
เจ้าขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบใจ
นักร้องสิเคิกร้องเพลง
เจ้า
ร้องแล้วแล้วจังพระกันทายเด้อครับเด้อจักสิงวกทายน้ำผู้ใดแด
ถ่ายโลด
นะครับเดี๋ยวพี่น้องอยู่ข้างหลังสิบ่เห็นนะครับเนาะกะว่าบัตรเศร้าแล้วจังถามว่าทายหลังเวทีแบบงามๆทั้งกันนะครับพี่น้องก็สิได้เบิ่งคอนเสิร์ตม่วนๆไผมากแบบนี้ตบมือใช้บาทนะครับพี่น้องครับ ผู้อยู่ทั้งหน้ากับมิตรที่ทายลูกผู้อยู่ทั้งหลังหลอกเหลียวผู้เห็นนักร้อง
เออ
บัตรลอกแล้วจังมาทายน้ำกันหลังเวทีแบบใกล้ๆเด้อพี่น้องเด้อเพราะฉะนั้นตอนนี้ขอลองเพลงเป็นสาวไปสักวันซะ
ได้ไหนกัน
เดี๋ยวนักร้องผมสิหลงเนื้อเพลงข้าตะหมวกน้ำกล้องมือถือ
เมื่อกี้นี่หลงไปแล้ว3 เทือ สบายดีเด้อสบายดีสบายดีเป็นทางการเนาะพี่น้องๆสปป.ลาวเนี่ย ขอเสียงพี่น้องสปป.ลาวหน่อยเร็ว สบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยแล้วเนาะ วันนี้สง่าซึ่งเมื่อเช้าแลมาหน้ามาวันนี้เต็มวงไปเลย ถือว่าอยู่จนสอดแจ้งไปอยู่สอดแจ้งขอเสียงเด้อ เสียวเพลงใส่มาห้องแล้วตอนนี้
สง่าเสมอ สง่าเสมอเสาแหล่บ้านนา โอ้ยดีอกได้ใจเลยพี่น้องเด้อที่มาพ่อพบกันมานี่
โอเค
ขอบคุณทั้งอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำเบิดทีมงานเมื่อนี้ให้เสาแหล่บ้านนามา ทีมงานนี่กัน
เจ้า
เสื้อตัวนี้บ่ต้องซัก อุ้ยไผหู้ดอก
เสาแหล่แดง
แบบเสื้อแดงเสื้อขาวนี่แหละเนาะไปงานใดงานนั้นย้ำพี่น้องมาเจอพี่น้องบ้านนาว่างก็มาแขวงคำมวลสวรรค์เขตสารวันมื่อนี้มาเพียบ
โอเค
โดยสาวบันเบิร์นจะหน่อยเด้อ นั่นใดกะคันทักทายบูทูถึงกะถือว่าเป็นร่วมกันเลยเด้อพี่น้องเด้อเป็นหักเป็นแพงกันเพราะว่าพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยอีสาน เป็นหักเป็นแพงกันเด้อสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ นะ
เอาฝากกระโลกกระลำมาพี่น้องเลยกุหลาบแดงกุหลาบแดงยอมมอบให้ เยอะ กุหลาบแดงกำลังบาน
เอามืออ่อนๆเด้อ
กำลังบานที่อาย ส่ง มอบให้แม่โถบยอง ดำรงความ รักไว้อย่าให้ห่างเจ้า พี่ขอฝากให้เจ้า พี่ขอฝากให้เจ้า ต่างเมื่อบัดย้ำไก่ เปิดอะไรให้นางนวลส่งเธอ อย่ารอ สา เอายาว ว่าพิเศษพิเศษพี่น้องว่าถูกคนเลยวันนี้ แอวอ่อนแน่ พาวันว่าจะตาย มันจะใจยังบอก จากใจดวงนี้มัน
มาถ่ายกับพี่สอนก่อนมา ถ่ายรูปกับพี่สอนก่อน
เห็นเธอไม่มีวันเดิม
ที่แดงที่พอ